ผมพันตำรวจโทปริบดาภูสครับผม
มาบรรจบในวันที่ 2 เมษายน ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขอเดชะ
ดวงใจ เมื่อลงพันกับเทียม
12 กองกำลังสมภพ 2 เมษายน พุทธศักราช
แสดงบ้านน้ำแดง
เพื่อให้อนาคตเนี่ย ครบ 69 พรรษา
ก่อนที่จะพอในช่วงที่ผู้บังคับหมู่ร้อยเปิดเลย
ให้คุณลุงฟังหน่อย
อันนี้เป็นแบบซ้อมเลยป่ะ ผมว่าจะได้จบไปเลย
หนูเหรอ นี่ทำอะไรบ้าง
วันนี้เราได้รับเกียรติ
เป็นออเดอร์สั่ง อ๋อ
ก็ขอสำหรับที่อย่าง
เหรอ
ครับผมก็ แล้วก็อุดหนุนยา นะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ท่านทราบอีกครั้งเชิญครับทุกท่านครับ12 แถว กองแดงครับเชิญครับ
ไอเดียดีนะ จะแหลมหน่อยนะ
เดินออกทางด้านซ้ายมือแล้วก็เข้าข้างหลังเลย
อันนี้ที่ว่า เป็นแนวยาวบริเวณทางหน้าโรงเรียน เยอะ ไปทำ มันเป็น ไปกวนข้างหลังเองเปล่า ได้ครับขอบคุณมากครับ เพื่อนอะไรไม่ได้
เป็นยังไงบ้างบอกด้วย บอกด้วย เป็นไงเป็นไง อันนี้มันคืออะไร อร่อยมาก ซื้อเลยเฮ้ยเนี่ยเขาถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยซื้อเลย มันจะไปอีกรอบ
ท่านที่เตรียม
2 ลบ 4 บวก 3 เท่ากับ สาน้อยกลับ
ซึ่งจะแตกต่างกับการเรียนการสอนทั่วๆไป
นะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็ มอบหมาย